เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมแม่กันนะคะ เดี๋ยวจะไปบ้านแม่กันเดี๋ยวไปหาน้องหมากัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันน้องหมาเราเป็นยังไง น้อง หมาแกะกัน
What about you guys? What you been up to?
Not much really, <laughs> just sit at home.
Are you laid off at the moment or?
Yeah, I'm an electrician. I was working up London,
Okay.
and then that all got called off, and then I didn't really want to go back up there. And so I'm just trying to get a bit of local work. I've got in with a gardener, so I've got a lot of gardening work, so which is quite good, like garden lights and stuff, but
Okay. Yeah.
not much really.
I've got one of the guys. I mean, we're all doing different things on their deliveries and
Mm.
what you can, but one of my mates on it, he's doing pallbearing.
Oh, really?
He is, yeah. He's actually done three yesterday.
Yeah. What, carrying the
Yeah,
casket? Yeah.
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 And Roger Lewis, who used to work on here, was a cab driver.
Right.
He always had his wedding car firm, <laughs> as in the old American undertakers. Do you remember that?
Yeah, the big guy. Yeah, I remember, yeah.
Yeah, Paul Bearer.
Yeah.
Cold.
I just said to Olio, oh, maybe I might take him out for a walk.
Well, he hasn't had his walk yet because I've been doing my washing and ironing, so if you want to.
Yeah. Yeah, man.
You've been busy with your videos and things, haven't you?
Yeah. Yeah.
He's lifting his leg up.
Ready then?
And I didn't let him off in the end.
Are you ready then? Are you ready then? Oh, okay, see you in a bit then.
All right.
Come on then, come on then.
Oh, he's more than ready.
Oh, you want to open the door yourself? Right, come on. Oh, I'm not take the key, huh?
No, it's all right.
Okay. Okay, come on then.
All right, you go and walk his with hey, walk his. Go on, you go out the door first.
Look at him. He look very warm. Hang on. Oh. <laughs> Right, see you.
Too late.
Oh, rain coming now. Yeah, right. We be quick one. Come on. Let's go. <clears throat> Okay. Hang on a minute. Hang on a minute. Oh, let's go. Rain now. โอ้ยหนาวค่ะพี่น้อง ไปจ้าไปไปไปเดี๋ยวพามาออกไปย่างให้แม่ก่อนบัดนี้ว่างแน่แกะหน่อยเฮา It's raining.
Wait, hang on. Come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  on. นี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศนะคะที่อังกฤษเนาะเวลานี่แหละค่ะ คือฝนตกหนาวยังไงก็ต้องพาหมาออกมาเดินแบบเนี้ยนะคะเนาะ พาเขาออกมาเดินค่ะ จะเห็นหมาตัวอื่นอยู่ข้างบนนู้นเห็นไหมคะไกลๆนู่นค่ะนู่น ไปเร็วๆอากาศค่ะเห็นไหมไม่ดีเลยเนาะ หนาวค่ะทุกคนหนาวมากอากาศ ดูสิแกะน้อยของเรา แกะน้อยของเรา มาเยี่ยมแม่ค่ะมาหานางนางดีใจมากต้องพานางออกมาเดิน นางหนาวค่ะนางมีเสื้อหนาวของนางด้วยดูสิหนาวมากทุกคนต้องใส่เสื้อกันหนาวให้นางเนาะ <laughs> มาแล้ว <laughs> เป็นหมาตัวผู้นะคะไม่ใช่หมาตัวเมียเนาะนี่เนาะ หมาตัวผู้ค่ะมา โอ้ยตายแล้วลมพัดหนาวมาก Come on then, darling. No. Come on. อากาศดูสิคะฝนตกค่ะเนี่ยฝนตกเนาะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะลินฝนลิน จะรีบพานางเดิน ที่จริงจะพาเดินไปสวนสาธารณะนะคะ แต่ว่าอากาศไม่ค่อยดีเลยเนาะวันนี้เดี๋ยวจะพาเดินใกล้ๆแถวบ้านเอานะคะ แถวบ้านแม่เนาะ ฝนค่ะเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ มาฝนตก เราข้ามไปอีกฝั่งนึง โอ้ยตอนนี้อากาศที่อังกฤษหนาวมากค่ะ หนาวมากๆ ตายละ หนาวมากทุกคนฝนตกด้วยค่ะ ฝนตกเนาะ Come on Come on พาน้องหมามาเดินเล่นให้แม่ค่ะเนาะมาเยี่ยมแม่ค่ะก็เลยพา หมาออกมาเดินให้แม่ด้วยอากาศหนาวมากค่ะทุกคน ฝนตกค่ะเนาะแล้วฝนเริ่มตกแล้ว เป็นแบบนี้นะคะที่เมืองนอกเนาะ อากาศค่ะช่วงเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมไปนะคะตุลาพฤศจิกา ธันวามกรากุมภามีนาช่วงนี้จะหนาวนะคะเนาะเป็นช่วง winter เนาะ พอเข้าถึง เดือนเมษาก็จะเริ่มเข้าช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะเนาะ งั้น ค่ะช่วงนี้ก็ต้องทำใจค่ะเนาะอากาศแบบนี้เนาะต้องทำใจค่ะ Hi Hello Come on Come on. Alright, we're gonna walk back this way. Hang on. Alright, let's go. Go. เราเจอหมาตัวอื่นนะคะดูสิ เราจะให้หมาตัวนี้เดินผ่านไปก่อน <laughs> คุณยายแกพาหมาของแกเห็นไหมคะทุกคนจะมีหมาเดินนะคะพาหมาของแต่ละคนออกไปเดินเห็นไหมคะไม่ใช่มีแต่เจนเนาะมีคนอื่นด้วยดูสิเขาเห็นเพื่อน มาลูกมา นั่นนะคะ มอง Come on come on <laughs> Come on. หนาวไม่หนาวลองใส่เสื้อให้หมาดูสิ เพิ่มความอุ่นเนาะให้นาง Come on. อากาศโอ้โหครึ้มมากแล้วค่ะ นี่เพิ่งจะบ่ายโมงบ่ายสองเองนะคะที่นี่เนาะอ๋อเพิ่งจะบ่ายสามโมงค่ะเนาะบ่ายสามโมงกว่าค่ะตอนนี้ ที่อังกฤษเนาะ อากาศเนาะ Thank you. เรียบร้อยแล้วค่ะ I got something to show you. It's Chow Chow on the road.
Is it soaked?
It's relax now. Time for you to relax now. So funny, you little talk. Hey, hello. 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 Hello.
Look at his head, it's all wet and it's gone all curly.
<laughs> Yeah. Hello. You really love it, isn't you? Hmm? Oh, one dog. Oh, one dog now. Hiya. Hiya.
<laughs> You're using your baby voice.
Hiya. <laughs>
<laughs> How is Emily?
Oh, nice. It'd be nice.
Why? Why would it be a waste of money?
Well, because of what you've been looking at.
น้องชายแล้วค่ะ หลังจากพาไปนางไปเดิน นางก็กลับมาสลบสลาย มาออดออซอพี่เจน มาออดออซอมานอนออดออซอดูชี้ดูชี้ดูนางทำชี้ดูแกะน้อยของเราค่ะทุกคน ดูแกะน้อยของเรา ดูแกะน้อยของเราหมดแรงเลย หมดแรงเลย ดูชี้ดูชี้
Tea, Julie.
หมดแรงเลย หมดแรงเลย ตาแป๋วแหววเลย ชอบแล้ว ชอบให้จับท้องนางเลย ชอบให้จับนี่ด้วย ดูสิ Look at him, look at him, you love it, don't you? You love it, don't you? Hmm? Oh, you're getting tired after you walking. Getting tired, don't you? Mm. Relaxing now. Relaxing now. Your sister give you a little massage. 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 แกะน้อยอ่ะนวดหน่อยอ่ะนวดหน่อยมาอ่ะนวดหัวให้แกะน้อยหน่อยเร็วๆต้องอาบน้ำเลยนะเนี่ย เดี๋ยวแม่ต้องพาไปอาบน้ำแล้ว หนูต้องไปอาบน้ำแล้วนะลูกนะอาบน้ำตัดขนเนี่ยอาบน้ำตัดขน I need a shower นะเนี่ย You need a shower. You need a haircut as well. งำงำงำ You need a haircut as well. You need a haircut. You need a haircut. ฉลบฉไลแล้วครับผมจะหลบจะไหลแล้วนะครับ